บักขี่กระโปกโดกเด็ก เห็นบ่ทั้งตัว
เห็นอยู่ครับ
ต้องมีคนเกิดเด้
เกิดโลดเกิดไซแล้วนี่
เกิดมองมึงเกิดที่แดกกัน
บ่มีดอก
มียังไงแตกมึงแตกแตก ติดของแล้ว เดี๋ยวกูยิงเองนะ
อาโลก็หลายเลยบอกกล้วยนี่
เฮ้ยเสียงไม่ผู้ใด
จะไม่กีตาร์
ตาย
เฮ้ยคือแต่ไงเนี่ย
เออบักกะไรอีหลีว่าเอาอีหยังบักตาแมวกูตื่นเบิด กูเกิดมันปล่อยเมาก็เป็นพิมพ์ต้องอีหลีว่าหันนี่
มี มีคนเกิดที่ไทยวะมีคนมีคนหลังมันเกิดนะใช่เกิด
มีคนอยู่ทางซ้าย เห็นแล้ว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 
อยู่ทั้งเนิน ครับครับครับ
จำเป็นต้องรู้ เด็กเบิดไปปะ ต้องแดงถามมาเก็บของไหม
ปัวเก็บทำไม
ตายแบบมึง
มันจะใช่แหนกมันอยู่ทั้งเนินบ่
ตัวหนีตนละตนลังเนินนี่